สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพ่อค้าตาหวานพาแซ่บ วันนี้พ่อค้าตาหวานจะพามาทำแจ่วบองนะครับหรือว่าปลาร้าสับทรงเครื่อง เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เชิญติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับพร้อมวิธีทำนะครับผม ก่อนจะชมคลิป ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าตาหวานทำคลิป ดีๆให้ เพื่อนๆได้ดู ตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ ใช้ปลาร้าปลากระดีนะครับประมาณกิโลครึ่งนะครับ1 กิโลครึ่ง นี่ครับปลาร้าเป็นตัวนะครับปลากระดี เครื่องส่วนผสมก็มีกระเทียมดอง ตะไคร้ครึ่งกิโล ข่า ไม่อ่อนมากไม่แก่มากนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ แล้วก็มีหอมแดง มีกระเทียมด้วยนะครับกระเทียมกลีบใหญ่ มาล้างทำความสะอาด แล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ล้างทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ เพื่อเราจะนำไปคั่วนะครับผม ข่าตะไคร้หรือว่าหั่นทุกอย่างนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อจะสร้างรายได้นะครับสินค้า ปลาร้าบองปลาร้าสับ ทรงเครื่อง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ เครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่าง เดี๋ยวพ่อค้าตาหวานจะ เขียน ไว้ในคลิปนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆได้ เข้าใจอีกทางหนึ่งนะครับ หั่นข่าตะไคร้เสร็จแล้วเราก็มา เตรียมบุบกระเทียมเลยนะครับ คือเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณ2หัวใหญ่ๆนะครับ ก็หลายกีบเหมือนกันนะครับผมประมาณ10กว่ากีบได้ พ่อค้ากะเกณฑ์นะครับ ปริมาณปลาร้าสับของเรา แล้วก็หอมแดงนะครับ ก็ประมาณ 6-7 หัวนะครับ 6-7 หัว หอมแดงแล้วก็มาซอยนะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเราจะนำไปคั่วพร้อมกันนะครับ พร้อมด้วยกระเทียมดองนะครับผม ซื้อมา 20 บาทก็ประมาณ 7-8 หัวได้นะครับ พ่อค้าจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับ ก็คือซื้อมาตามกะตามเกณฑ์ ถ้าเราใช้ปลาร้าเยอะปลาร้าน้อยเราก็เพิ่มขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นเครื่องทุกอย่างแล้ว มาตั้งเตาคั่วเลยนะครับ คั่วพริกก่อนนะครับ คั่วพริกแห้งก่อน ก่อนนำไปตำไปปั่นนะครับ พ่อค้าตาหวานลืมบอกนะครับ พ่อค้าตาหวานจะมีพริกป่น ที่ป่นไว้แล้ว คืออันนั้นจะไม่ค่อยเผ็ดมากนะครับพริกป่น ใส่พร้อมพริกแห้ง นำเครื่องลงไปคั่วเลยนะครับ พอเราคั่วเสร็จแล้วก็พักให้เย็นก่อนนะครับ ก่อนนำไปตำไปปั่น อันนี้ปลาร้านะครับ ปลาร้า1.5 กิโลนะครับ พ่อค้าตาหวานใช้ปั่นเอานะครับ เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องมีก้างนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว นำพริกแห้งลงไปตำเลยนะครับ ไปตำให้ละเอียดนะครับ ใส่เครื่องลงไปตำพร้อมกันเลย ค่อยๆตำไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆใช้ปั่นก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็ว มีเครื่องปั่น เนี่ยพ่อค้าตาหวานจะปรุงไปเลยนะครับ ส่วนผสมเครื่องปรุงนะครับมีน้ำตาลทราย ขาวนะครับ6ช้อนโต๊ะนะครับ ผงนัว ครึ่งช้อนโต๊ะ รสดี1ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกประมาณ6ช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนผสมเครื่องปรุง ตำไปเรื่อยๆครับ ร่วมรัดตัดตอนพ่อค้าตาหวานนำไปปั่นนะครับ ปั่นช่วย เนี่ยเริ่มปรุงกันแล้วนะครับ เครื่องปรุงและเครื่องส่วนผสมทุกอย่างเดี๋ยวพ่อค้าตาหวานจะเขียนไว้ในคลิปนะครับ นี่ครับเริ่มปรุงเริ่มคลุกเคล้าแล้วนะครับ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็นำปลาร้าที่เราปั่นไว้นะครับลงไปเลยนะครับ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะครับ นี่พริกป่นที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้จะไม่เผ็ดมากนะครับแต่ว่าเขาจะสร้างสีสัน แจ่วบองเราจะได้หอมนะครับ คั่วป่นใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาพร้อมหั่นใบมะกรูดเลยนะครับ ใช้ใบมะกรูดประมาณ 7-8 ใบนะครับ หั่นฝอยนะครับ ใส่มากเขาจะฉุนไปนะครับ ประมาณ 7-8 ใบหั่นฝอย เสร็จแล้วเราจะมีกระเทียมเจียวด้วยนะครับ คือพ่อค้าตาหวานจะไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับ จะใส่กระเทียมเจียวประมาณ300 กรัมนะครับ เทียมเจียวหอมๆเพื่อ ทำให้หอมขึ้นนะครับ ใส่ ใบมะกรูดไปแล้วก็คลุกเคล้ากันอีกทีนะครับ กระเทียมเจียวใส่เข้าไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย หอมน่าทานมากครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เตรียมไปบรรจุกระปุกได้เลยนะครับ ตามขนาดที่ต้องการนะครับ ขายกระปุกละ 15 บาท 20 บาท 50 บาทได้นะครับ ตามขนาดที่เราต้องการ แจ่วปลาร้าบอง หรือปลาร้าสับทรงเครื่อง ทำง่ายสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอด ขายพร้อมหมูปิ้งหมูทอดได้เลยนะครับ สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี ทำง่ายด้วยนะครับ สูตรพ่อค้าตาหวานพาแซ่บ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน ก็ฝากขอกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าตาหวานพาแซ่บนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ พร้อมไปจำหน่ายที่ร้านได้เลยนะครับ นี่ครับ พร้อมตั้งโชว์หน้าร้านขาย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เงินทองไหลมาเทมา ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ